สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Biw gg วันนี้เราจะมาเล่นบอลใน EP ที่2กันนะครับ บิ๊กบิ๊กไปเล่นมาบิ๊ก เอาละ2-2 1-1นะครับ1-1นะครับ ส่วนผมก็เป็นตากล้อง เอาละทำไมไม่โดนจุดโทษ โดนจุดโทษเสียโดนจุดโทษ จกไปไหมจก
มา
เอานะครับ เร็วๆฝ่าสูบบ่มองอันนั้นละเห็นละ ท่านผู้ชมบ่เห็น อุ้ยมันถ่ายยากที่มันเป็นเนิน นั่นมันถ่ายยากเห็นละ เอาปูนอะไรมันบ่เจ็บตีนดอก มักจ้อก็เกิดไป ไทยมักไหนก็ไทย บ่ ไม่เข้าครับ สลับกัน เริ่มฟเตะตั้งท่าได้ก็เตะเอ้ยเขาวะ
ต่ำกัน
บ่เขา ว่าเขาได้กับท่านผู้ชม
ขอ กูตาให้บอส
เออ จานเหยียบน้ำ
ยิงมาให้บอสกูไม่อยากนะกูน่ากู น้ำมันเลย กาวินไม่สักการนั้น หาไป
กูฉี่กูนี่มึงน่ะที่เป็นกาวิน
ไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับกาวิน
มึงน่ะที่เป็นกาวิน
คือมาไว้นะ จำเอาไว้นะท่านผู้ชมยกให้ฟังอยู่เลย
ผม แล้วนะครับก็ยิง
โอ้ยข้ามคาน
ก็ยิงไป ตอนให้บอดลงเลย
ขุนโจก
นี่คือขาล่องหนนะครับเมื่อกี้ไม่กล้าเลยสัตว์กล้า
มันข้ามคาน
นะครับอันเดอร์
โอ้คานล่องหนโอ้โหคานสูงถึงนู่นเนี่ย
นะ พาถึงได้เยอะนะอันเดอร์
โอ้ย
อย่างมิดชิด
บอกเขา มันเขาตามันกลับไป
ไปเก็บบอลดิครับโอ้โหบอลอยู่ในสวนผัก
เข้าไปอย่างมิดชิดครับลูกนี้ ท่านผู้ชมเห็นจากตาครับ
ไม่เห็นกับตาไม่เข้าเว้ย
เข้าอย่าง มิดชิด เขาจะแพ้ในวันนี้คุณไม่มีอะไรรู้กันเดียว
เออครับ
จะเซฟลูกที่เล่น
คุณจัดโพกนะครับยิงมาแล้วจัดโพกจดพัดนะครับจัดโพกจดพัดยิงมาแล้ว
ทุย
ทุย
ตายไปโรงเรียนไป
เดี๋ยวเขาจะมาตีมึงอีหลีนะมึงสีได้ให้ ฉีกนี่ แต่เขาจะตีมึงผู้เดียวมึงยังอ่านให้ล่ะ คุณนั่นคือเสื้อสีเขียวเนี่ยเขาเรียนเขาอ่านหนังสือไม่ออกนะครับ
ไม่เข้านะครับ ผมอ่านมา นะคุณเจ๊
ผมจะอัดคนภาคภายในวันนี้ต่อให้หมดสักที
อัดเดมาให้อัดนี่
ยิ่งเข้าไปตัว
เอ้ยไม่ได้ยิงจนถึงว่าน้องครับเขาแย่งแล้วนะครับ ไม่เข้าครับผมเป็นผู้ช่วยในประตูนะครับ เออ
เพลงหวังยังคน
เออครับ
เอาถึงสองอัน
เปิด ไม่เข้าครับ เจ๊ดีสู้ เจ๊แปะไม่เป็นกับเจ๊จุงนะ โอ้โห ขนาดก้าวยังเซฟได้ โอ้โหเข้าเรียบร้อย
ยาตากัน
<laughs> คุณจานพงที่อ่านหนังสือไม่ออกเป็นนะครับ โอ้ไม่เข้าครับออกไปแล้ว มันเป็นอย่างของมึงหามึง โอ้โห
คุณยิ่งเขา แก่ แม่
โอ้โห ขนาดกาวินยังเซฟอะ โอ้ แต่อารมณ์จนลม ส่วนคนไปนู่น มึงทำยังมึงทำอะไรลงไปเถอะ